เมนูของเราวันนี้นะคะ ผัดกะเพราหมูสับ และวัตถุดิบที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ หมูสับ ใบกะเพรา พริกกระเทียม น้ำมันพืช น้ำตาลทราย ซอสหวาน ตัวนี้ยังไม่เคยใช้ปกติใช้แต่จานทิพย์ไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่า แต่คือต้องการเอามาเพิ่มสีให้กับกะเพราให้เป็นสีแบบดำๆหน่อย ซีอิ๊วและซอสหอย ขั้นตอนแรกตำพริกกับกระเทียม ขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าชอบรสชาติกะเพราแบบเผ็ดๆแซ่บๆเนี่ย ก็ให้ใส่พริกเพิ่มลงไปได้ พริกกับกระเทียมตำเสร็จแล้วเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไป ตั้งกระทะ เทน้ำมันนะจ๊ะทุกคน อุ๊ย เยอะไปหน่อย พริกกระเทียมที่ตำไว้ใส่ลงไปเลย โอ้ย ฉุน <coughs> ผัดให้หอมนะคะ ระวังกระเทียมไหม้นะ แล้วก็ใส่หมูสับ ใส่หมูสับลงไป รวนให้หมูพอสุกนะคะ โอเค หมูเริ่มสุกแล้ว ปรุงรสด้วย ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซอสหวาน น้ำตาลทราย ดูทรงและ ไม่น่าใช่แล้วตัวนี้ ไม่เหมือนกับไอซอสถั่ว ไม่เหมือนกับซอสดำที่ใส่ในกะเพราละ แต่ไม่เป็นไรก็ยังพอได้อยู่ พอสีเปลี่ยนอยู่ และสุดท้าย ใบกระเพรา ถ้าชอบแครอทถั่วฝักยาวหรือว่าผักอื่นๆเนี่ยก็สามารถใส่ลงไปได้นะคะ แต่เราไม่ใส่ค่ะ ใส่กะเพราอย่างเดียวเลย ผัดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เสร็จเรียบร้อย ผัดกะเพราหมูสับ ผัดกะเพราหมูสับและที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่าง ไข่ดาวร้อนๆ ไปกินกันเลยชู กะเพราหมูสับไข่ดาว ชิม แอบติดหวานไปนิดนึงนะ เป็นเพราะซีอิ๊วหวานหรือเปล่า หรือเป็นเพราะน้ำตาล แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะผัดกะเพราเราอ่ะชอบสีดำกว่านี้ งั้นโทษซีอิ๊วหวาน เราต้องใส่จานทิพย์แทนนะทุกคน เราต้องใส่เป็นซอสหวานนะคะ สีสันจะได้สวย ไปแล้วขอตัวกินก่อน